สวัสดีค่ะทุกคนในวันนี้เนี่ยเราจะพาไปอัปเดตเกมฟรีน่าเล่นใน Steam กันหน่อยนะ ในคลิปนี้มีการรวบรวมมาแนะนำกันถึง สิบ เกมกันอีกเช่นเคยเลย อาจจะมีเกมไหนที่คุณยังไม่เคยลองเล่นเนี่ยยังไงก็มาติดตามกันได้ก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูเกมสนุกกัน เราก็มี Emulator ดีๆ มาแนะนำสำหรับคนชอบเล่นเกมมือถือบนคอมกับ LDPlayer partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ โปรแกรมจำลองการเล่นเกมมือถือที่เร็วสุดในการเล่นเกมมือถือ Android บน พี ซี มีความเสถียรดี และก็ยังสามารถเล่นเกมมือถือได้มากมาย แถม LDPlayer นะคะก็ยังใช้ ซี พี ยู และหน่วยความจำในเครื่องของเราไม่มาก ทำให้เราสามารถเล่นเกมบน Emu นี้ได้ลื่นมากขึ้นอีกด้วย เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็ไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ฟรีๆเลยที่เว็บไซต์ ที เอช ดอท แอล ดี เพลเยอร์ ดอท เน็ต หรือตามไปโหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้เลยนะทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่เกมที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ กับเกมแอคชั่นยิงมันในโลกแห่งความฝัน ที่ทางผู้เล่นเนี่ยต้องมาเข้าร่วมสงครามทวยเทพ อย่างไม่ทันตั้งตัวกันในเกม REM โดยเกมนี้เนี่ยสามารถหาโหลดเล่นกันได้ฟรีๆเลยบน พี ซี จากใน Steam กันได้เลยนะ ซึ่งตัวเกมเนี่ยได้เล่าถึงเรื่องราวของมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่มีชื่อว่าฮาวีเขาเนี่ยต้องขอความช่วยเหลือให้ทางผู้เล่นอย่างเราเนี่ยมาต่อสู้กับเหล่าเทพเจ้า เพื่อครอบครัวของเขาเอง ผ่านการเดินทางในอาณาจักรลึกลับแห่งความฝัน พร้อมมาเผชิญหน้ากับเทพเจ้ามอร์เฟียสและก็โบเบเตอร์ ที่สามารถเข้าถึงความฝันและทำให้คุณฝันร้ายได้ ทางผู้เล่นเนี่ยก็ต้องงัดพลังและความสามารถที่เรามีทั้งหมดมาต่อสู้เพื่อช่วยเหลือฮาวีให้ได้นั่นเองค่ะด้าน gameplay เนี่ยเราก็จะได้มามันกับการบู๊ต่อสู้กันทั้งระยะใกล้แล้วก็ไกล เราสามารถเรียนรู้ทักษะใหม่ๆไว้ต่อสู้กับเหล่าศัตรู ไปจนถึงการหยิบทักษะไปใช้ต่อสู้กับบอสสุดโหดกันได้ พร้อมหยิบจับของใช้ตามฉากมาพลิกแพลงสถานการณ์กัน ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วเนี่ยเกิดสนใจก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะคะ มาดูในเกมที่สองกันเลยนะคะ สายเกมวางแผนต้องไปลองกันกับเกม Nordhold Origins นับว่าเป็นเกมแนว Tower Defense ที่จะเน้นการวางแผนกลยุทธ์ป้องกันศึกรอบด้าน ที่ทางผู้เล่นเนี่ยสามารถวาง trick ในสไตล์ของตนเองไปแก้เกมกันได้เลยค่ะ โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะมาสร้างและป้องกันหมู่บ้านของเราในช่วงยุคกลางตามสไตล์นอร์ดิก พร้อมมาพัฒนาเศรษฐกิจดูแลประชาชนในหมู่บ้าน สร้างป้อมปราการและหอคอยสุดแน่นหนาไว้ป้องกันภัยจากเหล่าศัตรู แถมเราเนี่ยก็ยังสามารถอัปเกรดเหล่าฮีโร่ที่มีทักษะ skill เฉพาะตัว ไปวางแผนโจมตีและป้องกันหมู่บ้านที่ตัวเกมนี้มีระบบการอัปเกรด มีเหล่าอุปกรณ์ให้ใช้ และป้อมปราการที่เราเนี่ยสามารถปรับแต่งการเล่นได้มากกว่า แปดสิบ สไตล์ บวกกับเหล่าสิ่งก่อสร้างอีก สิบสี่ แบบไว้ให้เราเนี่ยพัฒนาและขยายหมู่บ้านให้กลายมาเป็นเมืองปราการที่ใหญ่โต และยังมีระบบการไต่แรงให้ท้าทายกันอีกด้วยนะ ด้านภาพกราฟิกของเกมนี้เนี่ยดูดีเลยนะคะ แล้วก็ยังมี gameplay ที่ดูน่าเล่นไม่เบา ใครที่เป็นสายเกมนี้แล้วสนใจเนี่ยสามารถไปโหลดกันได้ใน Steam บน พี ซี กันเลยนะคะ ถัดมาในเกมที่สามเนี่ยสายเกมต่อสู้แอคชั่นมันๆ แนะนำให้มาลองเกมนี้กันกับเกม KIBORG Arena นับว่าเป็นตัวเกมจาก KIBORG ที่เปิดให้เล่นในเวอร์ชันฟรี พร้อมโหมดการต่อสู้มันๆที่เราเนี่ยจะมาประชันกับเหล่าศัตรูที่ด่าหน้ากันเข้ามาไม่หยุดหย่อนกับ Endless Mode ของเกมนี้ ซึ่งทางผู้เล่นจะมาเข้าร่วมการต่อสู้สุดเดือดเพื่อหารายได้เสริม มาทำการอัปเกรดให้กับตัวเอง ต่อสู้กับเหล่าศัตรูที่ค่อยๆเพิ่มจำนวนมาให้เราได้ปะทะกันอย่างต่อเนื่อง และจะมีความยากที่ค่อยๆทวีคูณเพิ่มขึ้นเพื่อเสริมความท้าทายกับทางผู้เล่นเอง ในด้านระบบการต่อสู้เนี่ยเน้นการแอคชั่นบวกกับการโจมตีประชิดตัว ซัดกันด้วยหมัดหรือว่าจะยัดลูกปืนใส่เหล่าศัตรูไม่ยั้งก็สามารถทำได้ เราสามารถหลบหลีกและบล็อกการโจมตีจากเหล่าศัตรูพร้อมสวนกลับด้วยการโจมตีที่ดูรุนแรงของเราเนี่ยเพื่อทำลายล้างเหล่าศัตรูให้หมดไปได้ในแต่ละ wave แถมยังมีระบบการพัฒนาทักษะตัวละครที่เราเนี่ยต้องรวบรวมทรัพยากรต่างๆมาอัปเกรดในอนาคตได้อีกด้วยนะเกมนี้เนี่ยใครที่ดูแล้วเกิดชอบทั้ง gameplay และก็ภาพกราฟิกแบบนี้ สามารถไปหาโหลดกันได้บน พี ซี ใน Steam กันเลยนะคะ และก็มีข่าวว่าจะมีการลงให้กับบนเครื่องเล่น Xbox Series X และก็ Xbox Series S กันด้วยนะ ในเกมที่ สี่ นี้เนี่ยจะพาไปดูเกมผจญภัยและก็เรื่องราวของหุ่นเชิดที่ต้องสู้กับจิตใจอันเปราะบางในโรงละครที่บิดเบี้ยวกับเกมที่มีชื่อว่า Fantasmagorie สำหรับในเกมนี้เนี่ยจะพาผู้เล่นมาสัมผัสกับมุมมองของหุ่นเชิด พร้อมกับการควบคุมหุ่นนักบัลเล่ที่มีเพียงเข็มแล้วก็ด้ายไว้ใช้เป็นอาวุธในการเดินทาง เพื่อหาทางออกไปจากโลกที่บิดเบี้ยวรายล้อมไปด้วยความลึกลับอันน่ากลัวนี้ พร้อมทำลายภาพลวงตาแห่งความน่าสะพรึงกลัวในการคลี่คลายปมต่างๆ เพื่อแสดงให้เห็นถึงเบื้องหลังความจริงที่เกิดขึ้นในโรงละครที่บิดเบี้ยวแห่งนี้ และเราเนี่ยก็ต้องมาเอาชีวิตรอดจากความน่ากลัวจากภาพลวงตาที่คอยติดตามไปแต่ละฉาก ในระหว่างการเดินทางนั้นเราจะได้คำแนะนำจากวิญญาณลึกลับเพื่อค้นหาเศษเสี้ยวแห่งความทรงจำในอดีต เพื่อมาเอาตัวรอดบวกกับการปะทะกับบอสสุดโหดสามตัว และก็ยังมีด่านให้เราเนี่ยได้ผ่านกันอยู่สามด่าน ซึ่งใช้เวลาเพียง สามสิบ นาทีในการเล่นนั่นเองค่ะ ใครที่กำลังมองหาเกมเล่นแก้เบื่ออยู่เนี่ยก็ลองโหลดเกมนี้ใน Steam ไปสนุกกันก่อนได้เลยนะ ต่อมาในเกมที่ ห้า นะคะ มาดูเกมบริหารร้านซูเปอร์มาร์เก็ตสุดปั่นที่บางคนอาจจะเคยเล่นกันไปแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็แนะนำให้ลองกันกับเกม Supermarket Together เกมนี้เนี่ยสามารถเล่นฟรีได้ไม่เสียเงินกันเลยค่ะ แล้วก็หาโหลดกันได้บน พี ซี ใน Steam อย่างที่บอกเลยนะคะว่าเราจะมาบริหารซูเปอร์มาร์เก็ตร้านขายของที่ต้องลงทุนลงแรงขายของให้บริการลูกค้า เพื่อสะสมเงินมาหมุนเวียนภายในร้านกัน โดยร้านของเราเนี่ยสามารถจัดการร้านบริหารเงินทุน จ้างพนักงาน ปรับแต่งพื้นที่ บริหารคลังสินค้าที่จุของได้มากมาย สามารถสอดส่องผู้คนคอยระวังโจรขโมยของ ทำความสะอาดดูแลร้านของเรากันให้ดี และอำนวยความสะดวกลูกค้ากันให้เต็มที่ รวมถึงการขยายร้านขายของของเราเนี่ยให้ดูใหญ่โตขึ้น สามารถเปิดแฟรนไชส์เพิ่มก็ได้นั่นเองนะ อีกทั้งเกมนี้ก็สามารถเล่นกับเพื่อนๆ co-op กันได้สูงสุดถึง สิบหก คนกันเลยค่ะ จะชวนพ่อแม่พี่น้องพ้องเพื่อนมาช่วยกันบริหารให้ปัง หรือว่าจะมาบริหารให้พังก็ขึ้นอยู่กับการจัดการของทางผู้เล่นกันเลยนะ ถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยก็รีบไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะคะ มาดูเกมที่ หก กันต่อเลยนะคะ ไปดูเกมผจญภัยในสไตล์อินดี้กันของผู้ขโมยเคียวแห่งความตายในโลกแฟนตาซีนี้กับเกม FELLCHASER โดยเกมนี้เนี่ยเราจะมารับบทเป็นเฮนริก นักเล่นแร่แปรธาตุของหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่เขาต้องพยายามปรุงยาใหม่ แต่ดันพลาดพลั้งทำให้คนรักของตนเองเนี่ยหมดสติไป เราจึงต้องพยายามรักษาด้วยการปรุงยาให้เธอเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ต้องมาเจอกับเหล่ายมทูตที่กำลังชิงวิญญาณของเธอไปงานนี้เนี่ยเราก็ต้องมาขโมยเคียวของยมทูตเพื่อหลบเลี่ยงความตายของเธอ จนต้องมาเผชิญหน้ากับปีศาจที่แห่มาตบรับ และทวงเคียวของความตายจากเราด้าน gameplay ของเกมนี้เนี่ยก็มีการเน้นการต่อสู้ในสไตล์ Hack and Slash ฟาดฟันกันมันๆในรูปแบบเกม roguelite มีระบบการสาด combo โจมตีกันมันๆด้วย mechanic ของเกมจากการปรุงยาที่เราเนี่ยต้องทำการรวบรวมสมุนไพรเก็บพวกส่วนผสมต่างๆ หรือว่าซากศพสิ่งมีชีวิตมาผสมยาเพื่อเอาตัวรอด พร้อมต่อสู้กับเหล่าปีศาจด้วยพลังทักษะที่เรามีทั้งหมดในการบรรลุเป้าหมายให้สำเร็จนั่นเองค่ะซึ่งเกมนี้ก็ได้เปิดให้เล่นฟรีกันแล้วนะคะ ยังมีภาพกราฟิกที่ดูดี คอมสเปคต่ำสามารถเล่นกันได้ และใครที่สนใจเนี่ยไปตามกันได้ใน Steam กันได้เลยนะ ถัดมามาดูเกมที่ เจ็ด ขอหยิบเอาเกมยิงมันๆในสไตล์ เอฟ พี เอส เล่นฟรี ที่เทพชาวคนดังเนี่ยได้มาเป็นที่ปรึกษาร่วมสร้าง ภายในเกมที่มีชื่อว่า Spectre Divide โดยเกมนี้เนี่ยนำเสนอเกมยิงเชิงกลยุทธ์แบบ สามต่อสาม ที่ต้องอาศัยความสามัคคีและเทคนิคการเล่นของทางผู้เล่นพร้อมใช้ Duality ในการบังคับ สอง ตัวละครสามารถสลับตัวรองของทางผู้เล่น หรือที่เรียกว่า Spectre สามารถสลับเมื่อไหร่ก็ได้ไปต่อสู้พร้อมป้องกันพื้นที่ได้พร้อมกัน สอง จุดเลย และเราเนี่ยก็ยังสามารถวางตำแหน่งตัว Spectre เพื่อควบคุมจุด หรือว่าจะเรียกกำลังเสริมมาช่วยเหลือเรา และทำการแลกเปลี่ยนของกันกับอีกตัวหนึ่งแบบเรียลไทม์กันก็ได้ค่ะภายในเกมนี้ยังมีเหล่าอาวุธยุทโธปกรณ์หลายแบบให้เลือกใช้ไปผนวกเข้ากับกลยุทธ์ในการเล่นแบบทีม หรือว่าตัวละครของเราได้อย่างอิสระกันเลยนะ ดูแล้วเนี่ยมี gameplay ที่น่าสนใจดี มีภาพกราฟิกในสไตล์การ์ตูนยุค เก้าสิบ และยังมีระบบการแข่งขันในโหมด rank ที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกไปลุยเดี่ยว หรือว่าจะมาลุยกันแบบเป็นทีมก็มันไม่เบาเลยนะสำหรับใครนะคะที่สนใจก็ไปโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้ฟรีๆบน พี ซี จากใน Steam กันได้เลยค่ะตอนนี้ มาดูอีกหนึ่งเกมผจญภัยที่เด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นกันเพลินๆอย่างเกม Floodcore โดยเกมนี้จะพาเราไปผจญภัยในอารยธรรมโบราณในโลกที่ถูกน้ำท่วม หลงเหลือเพียงซากปรักหักพังโบราณที่เราเนี่ยต้องมาค้นหาความลับของเรื่องราวที่ถูกซ่อนอยู่ตามสไตล์เกม puzzle แก้ไขปริศนานั่นเองพร้อมมาหาพลังลึกลับที่ซ่อนไว้ในวิหารแห่งนี้กันด้วยภายในเกมนี้เราจะมาเป็นนักเดินทางที่ต้องงัดทักษะการสลับตำแหน่งวัตถุมาใช้เพื่อแก้ไขปริศนาตามจุดต่างๆ ซึ่งบางจุดนั้นเนี่ยจะมีกลไกปริศนาหลายแบบเลยค่ะที่เราก็ต้องอาศัยไหวพริบเพื่อผ่านไปยังฉากต่อไปกันให้ได้ แถมเกมนี้ก็ได้เปิดโอกาสทางผู้เล่นเนี่ยสามารถวางแนวทางแก้ไขเพื่อแก้ไขปริศนาได้หลากหลายแบบกันอีกด้วยด้านภาพกราฟิกของเกมนี้เนี่ยก็ดูน่าสนใจดี และยังใช้เวลาในการเล่นประมาณ สามสิบ นาทีก็มีโอกาสจบเกมกันได้เลยนะ ถือว่าเป็นมินิเกมสั้นๆที่ใครเบื่อเกมอยู่เนี่ยก็โหลดไปเล่นกันได้ฟรีๆบนคอมเลยนะคะ ส่วนในเกมที่ เก้า นี้เนี่ยมาสนุกกับเกม Simulation ร้านขายการ์ดเกมที่คุณต้องมาบริหารกันให้หัวปั่น ในเกม TCG Card Shop Simulator Prologue ขอบอกเลยนะคะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมเวอร์ชันฟรีที่เปิดให้เล่นกันก่อนนะ โดยเกมนี้เราจะมาเป็นเจ้าของร้านขายการ์ดเกมที่เปิดให้บริการลูกค้าทั้งผู้ซื้อ และก็ผู้เล่นที่มาแวะเวียนเล่นการ์ดเกมภายในร้านของเรา พร้อมบริหารจัดการงานด้านต่างๆ ทั้งการดูแลร้านค้า จัดสต็อกสินค้าการ์ดเกมต่างๆ สามารถจ้างพนักงานได้ กำหนดราคาการ์ดเกมให้เหมาะสม วางผังร้านให้ดีจำหน่ายการ์ดเกมที่ตรงต่อความต้องการของทางลูกค้า เพื่อรับผลกำไรสะสมเงินทุนไปหมุนเวียนพัฒนาร้านของเราให้ใหญ่โตมากขึ้น นอกจากนี้การดูแลลูกค้าที่มาเล่นการ์ดเกมภายในร้านของเราก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ระบบนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าดูมีมากเลยนะคะ เราเนี่ยสามารถใช้สเปรย์พ่นไปยังลูกค้าที่มีกลิ่นตัวแรงในการระงับกลิ่น เพื่อให้ทางลูกค้าคนอื่นๆสบายใจ ช่วยประคองลูกค้า และก็ไม่ทำให้รายได้ของเราเนี่ยลดลงไปนั่นเองค่ะ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่สนใจก็ไปหาโหลดบน พี ซี ใน Steam มาลองดูกันได้เลยนะคะ มาถึงเกมสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่ากลับมาอีกครั้งสำหรับเกมพารากอนที่เคยปิดตัวไป พร้อมยกเครื่องปรับโฉมใหม่ แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อกับเกมที่มีชื่อว่า Predecessor โดยเกมนี้เป็นเกมแนว MOBA ลูกผสม shooting ที่มาพร้อมกับงานภาพกราฟิกอันดูสวยงาม แถมยังขนเอาตัวละครฉาก ด่านองค์ประกอบต่างๆ และก็มี gameplay ของเกมพารากอนมาปรับให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น ดูน่าเล่นมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนตัวเกมเนี่ยได้นำเสนอในมุมมองเกมแบบบุคคลที่สาม ทำให้ทางผู้เล่นได้เมามันไปกับการสาด skill ต่อสู้กันในสไตล์เกม MOBA ที่ดูอลังขึ้น ตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นการต่อสู้แบ่งฝ่ายการเลือกฮีโร่ที่มีทักษะ skill ความสามารถของแต่ละตัวที่แตกต่างกันมาต่อสู้ ทางผู้เล่นสามารถคิดแผนกลยุทธ์ในการใช้ skill ของแต่ละตัวไปพลิกแพลงสถานการณ์ในแต่ละแมตช์กันได้ และในเกมนี้นะคะ จะให้ทางผู้เล่นทั้งหลายไปบู๊กันในป่าดงดิบที่แบ่งออกเป็นสามเลนแบบดั้งเดิม สามารถงัดพลังและความสามัคคีของแต่ละฝ่ายมาชิงชัยกันในแต่ละแมตช์กันได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปโหลดฟรีกันได้ในร้านค้า Steam บน พี ซี กันได้เลยนะคะเกมนี้ สำหรับในวันนี้นะคะ อิงก็ได้รวบรวมเกมฟรีมาแนะนำครบกันแล้วนะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเกมไหน แล้วดูแล้วอยากเล่นเกมอะไร มาคอมเมนต์บอกอิงใต้คลิปนี้กันด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปที่อิงมาแนะนำเกมแบบนี้นะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และมากดติดตามช่องนี้กันไว้จะได้มาอัปเดตเกมสนุกกันอีกมากมาย และก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องที่ยังสนับสนุนกันทุกเดือนเลยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ